Let's go.
น้ำมันมันหมดโคตรเร็วเลยภาคสอง
เออปรับใหม่น้ำมันหมดเร็วจริงไอ้เหี้ย
เดินเดิม
ไหนยังอยู่ไหนวะ
มึงไปตามไอ้เหี้ยนุ่นไป
Hello, friend.
ด้านหลังด้านหลังเจจิ ที่มันอยู่ข้าง
เฮ้ย โอ้โห
ไม่มีฮิวนะ เนี่ยนาโนเบด
โอ้
ได้ฮิวไม่ได้ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอ้โห ใช่ใช่นาซีโคตรแม่นเลย
เฮ้ย
เหี้ย
เฮียกูกลับก่อน
เหี้ยกันจิโชริวเคนโคตรแม่น
รอดไหมตา
รอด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  กูโลมากเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันใส่โล่
มันจะตาย กู ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ โอ้
You're the last one.
เจจิข้างหลัง ตรงนั้นป่ะ ไม่มีฮิวแล้ว ฮิวอยู่ อันนั้นอยู่ข้างบน ไม่ตรง
อันนาข้างบนเหรอ
ตรงที่มัน ฮิวไม่ได้ ฮิวไว้ ไปเดี๋ยววะ ฮิวหมดนะคน
ตายตายตายอนาโลอนาโล
เออติดแท็บ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ฮิวไม่ได้
โอ้ย
นี่เราต้องแตะเปล่าวะกูลืม เออ เราต้องเป็นฝ่ายแตะ เฮ้ย
วินโดว์โล
เทเซอร์ดิ
อนาโล
โอ้ยเหี้ยนี่
อนาตาย เมอร์ซี่ตาย
วิโดน่าจะเบิร์ดหัวมึง เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ตาย เมอร์ซี่ตาย
มันเอาไอ้นั่นมาแล้วตะกี้
ไอคีตายเซเซอร์อยู่ขวา
อะไรของมึงอะ
เฮ้ยอะไรฮะ
ไอคีตาย
มันวับเลย
ช่วยด้วย ไหนไหนพวก
ชอบมาก
พวกมันอยู่นู่น
เมอร์ซี่อยู่นี้
เข้ามาไม่ได้ พวกมึงเตรียมมึงเอาระเบิดอัดหน้าเทเซอร์มันตายเลย เลือด150กูโดนล้วง
ไอคีตาย
ช่วยหน่อยพีท
มันจะแรงขึ้นเปล่าวะ
ไม่กี่ตาย
ตาย
ต้องเลยอ่ะ กูมองไม่เห็น เซเซอร์อยู่กู
สวย
พี่เจ้าเบอร์ซี่บินยิงกู
วายรีไว
มาโซเยอร์ไปแล้ววะโอ้
เอาเฮ้ย
สวัสดีจ้า
นี่ทำเหี้ยตรงนั้น เฮ้ยนี่ไงโดนะนาโนตีตายหมด
ใช่ใช่ <laughs> กูโดนมอยล่าล้วง
เอาอีก เฮ้ยเมอร์ซี่มึงไม่ตายสักทีวะ
โมซี่โล
โลนานแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
กูสลีปดัก กูปาไปด้วย
ทำไมกูรู้สึกว่าฟุตบอลมันแปะยากขึ้น
เหรอ มันย้อยอะ
เมื่อก่อนมันจะแบบ แปะเหมือนสตันแม็กคีตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้แม่งไอ้ที่แบบต้อง เหี้ยอะไร
นี่มันโคตรฟรีอ่ะ มันอยู่ข้างบนโคตรฟรีอ่ะ
ไม่มีใครยิงกูตายเลยเหี้ยข้างบนนี่
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんて。もうすぐもっともっと呼ぶから。